สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อครับ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อเนาะครับกับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวของทางครูชินจังสู่ฟังเด้อครับเว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ ครูชินจังออกมาโพสต์ชี้แจงทันที หลังโดนใส่ร้ายแบบนี้ FC แห่ส่งกำลังใจ ป๊าดแม่นมีคนเข้าใจผิดหรือว่าใส่ร้ายอีหยังน้อบัดที่นี่พี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผมกาคือว่าแบบนี้เนาะครับ ทางครูชินจังนะครับ ล่าสุดเลยนะครับ ประมาณหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมา เพิ่นก็ได้ออกมาโพสต์เฟซเนาะครับพี่น้องเพื่อออกมาชี้แจงนะครับ เพราะว่ามี FC นะครับเข้าใจผิดนะครับพี่น้องเข้าใจผิดว่าทางครูชินจังนะครับโปรโมทเว็บพนันพี่น้องนะครับ แล้วก็มีการบอกว่าเลิกติดตามนะครับ ไม่ติดตามคนที่โปรโมทเว็บพนัน คนที่สนับสนุนให้เล่นการพนันไม่ติดตามประมาณนี้พี่น้องนะครับ ซึ่งทางครูชินจังแล้วก็โพสต์นะครับ ผ่านนะครับเพจโรงเรียนครูชินจังนะครับ เพิ่นโพสต์ว่า ไม่ใช่ความผิดของ FC นะครับ บางท่านไม่รู้ก็ไม่รู้จริงๆ ว่าอันไหนเพจจริง อันไหนเพจปลอมนะครับ ผมมีแค่เพจนี้เพจเดียวเท่านั้นนะครับ ย้ำและชัดเจนตลอดว่าผมไม่รับโปรโมทเว็บพนัน และไม่สนับสนุนการเล่นพนันครับ มิจฉาชีพมาในทุกรูปแบบนะครับ แล้วก็เป็นการโชว์ข้อความนะครับพี่น้องที่เป็นทาง FC นะครับส่งนะครับข้อความนะครับว่านะครับ สนับสนุนเว็บพนันหยุดติดตามนะครับ แล้วก็สนับสนุนเว็บพนัน หมายถึงว่าครูชินจังนะครับ ว่าสนับสนุนเว็บพนันก็คือว่าง่ายๆนะครับเพจปลอมนะมันหลายอยู่แล้วพี่น้องนะครับครูชินจังก็ซ้ำว่าถือใส่ลายว่าไปเว็บไปโปรโมทเว็บพนันนะครับ FC ก็เลยเข้าใจผิดก็เลยบอกว่าสิเลิกติดตาม เพราะว่าไปสนับสนุน ให้มีการเล่นการพนันประมาณนี้พี่น้องนะครับ ซึ่งหลังจากนั้นก็มีทาง FC เนาะครับเข้ามาคอมเมนต์นะครับพี่น้องส่วนมากก็คือให้กำลังใจครูชินจังนั่นแหละครับเพราะว่ามันห้ามบ่ได้อีหลีเพราะว่าเว็บปลอมอ่าครับเพจปลอมเนี่ยมันหลายอีหลีพี่น้อง ยิ่งของวอดบิ๊กนี่แห้งหลายครับเนาะครับสิ่งที่ต้องสังเกตก็คือผู้ติดตามพี่น้องเพจครูชินจังนี่คนติดตามประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น นะครับพี่น้องนะครับแล้วก็เฟซส่วนตัวเรานะครับคนติดตามก็ประมาณ หนึ่งแสน นะครับ หนึ่งแสนสองหมื่น นะครับประมาณนี้พี่น้องนะครับเดี๋ยวผมอ่านคอมเมนต์บางช่วงบางตอนสู่ฟังนะครับ ท่านแรกเข้ามานะครับ บอกว่าดูดีๆแหมจะสนับสนุนค่ายยิ่งต้องดูดูให้แน่ใจค่ะนะครับ คนต่อมาก็บอกว่า คนที่ติดตามเป็น FC จริง จะฉลาดและมีไหวพริบ ที่รู้ว่าเพจไหนเพจจริงค่ะนะครับ ท่านต่อมาก็บอกว่าเห็นด้วยนะครับ แล้วก็ FC ท่านนี้นะครับ เพิ่นกับคอมเมนต์นะครับ พี่น้องแสดงความคิดเห็นนะครับ บอกว่าถ้าไม่เช็คยอดคนติดตามก็ปล่อยไปครู ศิลปินในค่ายโตเกียว ไม่มีใครหายอดเว็บพนันกันหรอกค่ะ ขอให้ติดตามให้ถูกเพจถูกเฟซ ถ้ารักน้องๆในค่ายจริง จะไม่มาพิมพ์กันแบบนี้ ใครเขาจะมาตัดโอกาสอาชีพตัวเอง บอสบิ๊กยิ่งไม่ชอบเรื่องแบบนี้ด้วย ยิ่งครูด้วยยิ่งไม่ทำแน่นอน เชื่อใจครูชินจังได้ครับนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นคอมเมนต์ดีมากๆพี่น้องนะครับ อย่างที่บอกเพจปลอมมันหลายเขาหามบ่ได้เขาก็ต้องเบิ่งนะครับว่าเพจจริงคนติดตามเท่าใดพี่น้อง เว็บพนันแม่นบ่ครับก็คือคนติดตามนะครับ อาจสิบ่หลายอยู่แล้วพี่น้อง แต่ว่าเพจจริงนะคนติดตามเพิ่นเป็นแสนนะครับเขาก็ต้องสังเกตเบิ่งคนติดตามนำเนาะครับสิได้บ่หลงเชื่อเนาะครับ บอกง่ายๆครูชินจังเพิ่นก็เสียหายเนาะครับคันเว้าตามหลักเป็นบ่ครับพี่น้อง เพราะว่ามีคนมาปลอมมาแอบอ้างนะครับ ว่าโปรโมทเว็บพนันนะครับผมพี่น้อง ผมก็เลยออกมาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเนาะครับ แต่ครูชินจังเราก็บ่ได้โทษบ่ได้ว่า FC ดอกครับ เพราะว่าคนบ่ฮู้ก็บ่ฮู้อีหลี เพราะว่าเพจปลอมมันหลายประมาณนี้พี่น้อง ก็เลยออกมาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเด้อครับผม พี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับ ก็ฝากกดไลค์นะเด้อครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งนำแน่เด้อครับ ขอบคุณหลาย ๆ ครับ สวัสดีครับ